เจอกันเย็นนี้นะจ๊ะพี่นโม
จ้ะ มีอะไรก็โทรมานะ
จ้ะ
พี่นโม พี่นโมมาส่งน้อยเหรอจ๊ะ
จ้ะ พี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวจ้า มะลิมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังอะจ๊ะ แต่มะลิคิดอีกที มะลิว่ามะลิไม่เล่าดีกว่า
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่นโมก็ รีบไปไหนละจ๊ะ มะลิพูดแค่นี้พี่นโมงอนมะลิแล้วเหรอ มะลิเล่าให้ฟังก็ได้จ้ะ คือว่าเนี่ยตอนนี้มะลิทำงานที่นี่จ้ะมะลิซีกับคุณดวงยี่หว่าพาฝันนะจ๊ะก็เลยได้เข้ามา แต่มะลิไม่คิดไม่ฝันเลยนะจ๊ะว่ามะลิจะได้เจอนางน้อย โลกกลมกลม เรื่องของเรื่องก็คือว่า มะลิได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับนางน้อยมาจ้ะ
เรื่องอะไร
จริงๆแล้วมะลิก็ไม่ได้อยากมาพูดต่อหรอกนะจ๊ะ แต่ว่าคนที่บริษัทเขาเมากันนะจ๊ะ มะลิเห็นว่าน้อยเป็นญาติไม่อยากให้ตัวเสื่อมเสีย แต่ถ้ามะลิไปเตือนเองมะลิว่านางน้อยคงไม่ฟังมะลิหรอกจ้ะ แต่ถ้าเป็นพี่นโมไปเตือนมะลิว่าน้อยน่าจะฟังพี่นโมนะจ๊ะ
นี่มะลิ ตกลงว่ามะลิจะเล่าเรื่องอะไรให้พี่ฟัง มะลิพูดชักแม่น้ำเกือบจะ10 สายมาแล้วเนี่ยพี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
มะลิก็เล่าอยู่นี่ไงจ๊ะ เขาว่ากันว่า ตอนแรกนางน้อยมันออดิชั่นไม่ผ่านหรอกนะจ๊ะ แต่มันอยากได้งานมากมันก็เลยไปอ่อยคุณคัมภีร์จ้ะพี่นโม
เหรอ
จริงไม่จริงมะลิก็ไม่รู้หรอกนะมะลิก็ฟังหูไว้หู แต่เขาว่า คุณคัมภีร์ก็เล่นด้วยนะจ๊ะไม่งั้นนางน้อยก็คงไม่ได้เข้ามาทำงานที่นี่หรอกจ้ะ แต่ตอนนี้มันเป็นแดนเซอร์ก่อนนะเพราะว่าถ้ามันจะเป็นนักร้องเจ๊พรเจ้าของค่ายเพลงจะต้องอนุมัติก่อนจ้ะ แต่อันที่จริงจะโทษว่าเป็นความผิดของน้อยคนเดียวก็ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เพราะว่าคุณคัมภีร์เขาทั้งหล่อทั้งมีเสน่ห์ เป็นเหมือนเจ้าชายในฝันของผู้หญิงทุกคนเลยนะจ๊ะพี่นโม
ครับ นั่นน้องมะลินี่ เอาแล้วใครอ่ะ ไม่บอกนะว่าแฟนอ่ะ
เจ็บจี๊ดพี่น้ำมนต์ไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยวมะลิจะคอยเป็นหูเป็นตาให้เองจ้ะ
มะลิ
นั่นคุณดวงยี่หว่าพาฝันไงจ๊ะ พี่น้ำมนต์รู้จักใช่ไหมจ๊ะ สีกับมะลิสุดๆเลยแหละจ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวมะลิขอตัวไปทำงานก่อนนะจ๊ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันใหม่นะจ๊ะ
จ้ะพี่ไปก่อนนะ
ขับรถดีๆนะจ๊ะพี่น้ำมนต์
จ้ะ ไปก่อนนะ
บ๊ายบายจ้า คุณยี่หวาคะ
คนขับตุ๊กๆนั่นใครอ่ะ แฟนเธอเหรอ สมกันดีนะ
จริงเหรอคะ สวยหล่อสมกันก็แบบนี้แหละค่ะ
มันนอกสมกันต่างหาก
คุณยี่หวาว่าอะไรนะคะ
น้องยี่หว่าบอกว่าไม่สมกันครับ
อะไรนะ
ก็น้องมะลิอ่ะทั้งสวยทั้งขาว ทั้งดูดีเซ็กซี่น่ารักสักขนาดนี้
พอได้ยังพี่โจ ไหน เธอมีแผนอะไรจะกำจัดนางน้อยออกไป ว่ามาสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
โทษนะตรงนี้ที่ฉันอะ
อ่ะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 รอบนึงนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเอาใหม่นะ โอเคตั้งสตินะคะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
หยุด โทษนะคะคุณครู มาอยู่ตรงนี้แล้วเธอจะมองเห็นไหมล่ะเนี่ยขยับขึ้นมาข้างหน้าที่ก็ยังมี เธอขยับไปสิ สลับฟันปลา โอเค ต่อค่ะ
โอเค คนพร้อม อีกรอบนะคะ อ่ะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
น้อ ขอโทษนะ พอดีฉันผิด step ไปหน่อยอะ
ก็บอกแล้วว่าแดนเซอร์มันเยอะเกิน
แถมท่าเต้นของน้องยี่หวาก็ advance มาก มือใหม่ไม่เหมาะหรอก
แล้วใครล่ะที่เป็นส่วนเกิน บอกว่าให้เอา5 คนหล่อนก็เอามาเพิ่มอีกคนนึง เต้นก็ไม่เป็นทำเพื่อนเจ็บตัวเนี่ย
โถพี่อาทิตย์คะ เราก็ต้องให้โอกาสเด็กมันสิคะ ยี่หว่าเชื่อนะคะว่าทุกคนในห้องเนี้ยมีความฝันค่ะ อยากจะเป็นแดนเซอร์ที่ดี แต่ถ้าพี่อาทิตย์อะมัวแต่จับผิดอยู่แบบเนี้ยนะคะ เมื่อไหร่จะได้เห็นข้อดีของแต่ละคนล่ะคะ
อุ๊ยตาย สวยขึ้นมาเลยนะคะแม่นางงามมิตรภาพ เรื่องเอาดีเข้าตัวเอาช่วยคนอื่นนี่หล่อนเก่งนักละ
ค่ะ
จะพักก่อนไหม
ได้ค่ะ โอเค ครูคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ พี่โจ้เปิดเพลง
ทุกคนอีกรอบนะคะ 2 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยค่ะหมามีเรียกว่า tag team กันแกล้งเลยดีกว่าค่ะ แต่ต้องยอมรับนะคะ ว่านางเป็นชะนีสะเทินน้ำสะเทินบก ใจสู้มากๆหมามีมองคนขาดมากเลยค่ะ
ไม่งั้นฉันจะอยู่วงการนี้มาได้นานขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วหมามีอยากให้นางฟ้าซันนี่ช่วยอะไรไหมคะ
ไม่ต้อง ฉันอยากจะทดสอบ ฉันอยากจะรู้ว่าเด็กคนนี้จะทนได้นานแค่ไหน ถ้าแค่นี้ทนไม่ได้ ก็แสดงว่าเด็กคนนี้ ไม่แกร่งพอที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ
พี่โจ้ปิดเพลง ครูคะ ไว้พวกนี้เต้นได้เมื่อไหร่ คอยให้พี่โจ้ไปตามยี่หวากันแล้วกันนะคะ
ทุกคน ซ้อมต่อเนาะโอเคค่ะ
โอ้นี่มันค่ายมวยหรือค่ายเพลงกันเนี่ย
เออ
ตอนแรกนะฉันว่าฉันจะแอบไปสมัครเป็นแดนเซอร์นะ
โอ้ เออ
เพราะว่าด้วยลีลาท่าทางของฉันเนี่ยออดิชั่นผ่านแน่ๆแต่เห็นสภาพน้อยแล้วฉันว่า ขับตุ๊กๆอย่างเดิมน่าจะสบายกว่านะ
เออไม่น่าจะไหวนะนี่ขนาดว่าแค่ซ้อมยังขนาดนี้เลยนะน้อยแกจะเอาชีวิตรอดไปจนถึงวันขึ้นเวทีจริงหรือเปล่าเอ้าดูดิ
นั่นแหละดิน้อย
อุ้ยแต่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนแล้วนะพอดีฝรั่งอ่ะเหมารถฉันไปดูไฟรอบเมืองตอนกลางคืนอ่ะฉันไปก่อนนะ
ฝรั่งเหรอฝรั่งไม่ทราบว่าเขาต้องการไกด์หรือเปล่า
โอ้ยเขียวเอ้ยฉันว่าแกกินแห้วแล้วล่ะ ดูท่าทางแล้วฝรั่งสองคนน่าจะเป็นคู่จิ้นกันนะ
ไม่แน่หรอกเดี๋ยวขอไปดูของหน่อย
โอเคโอเคงั้น ไป
เออเดี๋ยวไปดูหน่อย
ตามฉันมา
ฝรั่งนี่ชอบนะ
งั้นก็เหลือเราสองคนอีกแล้วจะกินข้าวสองคน
ไม่ต้องห่วงพี่ซื้อข้าวมาละ นี่ ข้าวมันไก่ ไม่พอมีขนมด้วย
ขนมอะไร
ขนมชั้นเอาไปเลย
ถึงแม้ว่าเราไม่มีเงินน่ะ แต่เราก็มีขนมกินนะ อ่ะ
ครับเสี่ย ได้ครับเสี่ย
เดี๋ยวนะป้า
เดี๋ยวผมจะพาพงไปพบครับ ที่ไหนครับ อ๋อได้ครับเสี่ย นี่ข้าจะบอกอะไรเองให้นะไอ้พงษ์ ปกติเสี่ยเนี่ย จะไม่รับใครเข้าทำงานง่ายๆหรอกแต่พอดี ไอ้คนงานคนเก่าเนี่ยมันดันติดคุกไปซะก่อน และนี่นะถ้าไม่ใช่ข้าแนะนำอ่ะ ยังไงเสี่ยก็ไม่มองเองหรอกว่ะ
ขอบคุณมากพี่ที่แนะนำผมให้เสีย
แต่เสี่ยเขาแค่ค้าขายของเก่าอ่ะ ทำไมมันได้เงินดีนักล่ะพี่
โอ้ยเองนี่มันโง่แท้วะ ไอ้พวกคนรวยนะมันชอบสะสมของหายาก ต้องรีบเคลียร์ของเข้ากระดังแล้วว่ะ ได้ข่าวว่าของล็อตใหม่กำลังจะครบ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องไปสุรินทร์กันอีกแล้วสิวะ ไป ตุ๊กตุ๊ก
ครับพี่
ไปลาดพร้าวหน่อย
ขึ้นรถเลยครับ
เฮ้ยขึ้นรถเว้ย
ครับ
กลับไปดีอะ
นี่พาพี่นโมไปอยู่กับพี่มารีได้ไงอะก็พี่นโมเขามาเร็วไปที่คอนโดฉันน่ะ